มัดรวมสามร้านเด็ดย่านลาดพร้าวที่คนคอมเมนต์เยอะมากให้ไปกิน แต่ละร้านคือเด็ดๆทั้งนั้นเลยเปิดกันที่ร้านแรกเลยสาวพังงาแกงใต้ร้านอาหารใต้ที่ขึ้นชื่อในย่านนี้นะซอยลาดพร้าวร้อยเก้าเขาเปิดขายในบ้านนะทุกคนพี่จิตรจัดมาเมนูเด็ดๆทั้งนั้นก็จะเป็นไก่ต้มขมิ้นแกงกะทิลูกเหลียงนะทุกคนสามารถเลือกว่าจะเป็นหมูหรือว่าเนื้อก็ได้กินกับข้าวร้อนๆนะบอกเลยว่าตัวกะทิของเขาคือเข้มข้นและเครื่องแกงคือถึง
ใต้ เก้า อืม
เมนูนี้พี่จิตรให้เป็นที่หนึ่งเลยนะหมูฮ้องตัวหมูของเขาคือนุ่มมากแล้วก็หอมเครื่องเมนูที่พี่จิตรสั่งมาคือเป็นเมนูแนะนำแล้วเป็นเมนูโปรดของพี่จิตรอันนี้ก็เป็นใบเหลียงต้มกะทิจะเป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวแต่สามารถเลือกได้นะจะเป็นยอดมะพร้าวหรือว่าหน่อไม้ก็ได้
แต่ละ
มีอีกนะหมูผัดเต้าหู้ยี้หมูผัดสตอและอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันทุกคนหมึกผัดน้ำดำปลาหมึกสดนะนะแล้วที่เนี่ยเขาไม่ติดหวานทุกคนบอกเลยว่ารสชาติที่ถูกใจความร้อนแรงมาแวะกินคาเฟ่ร้านนี้ทุกคน
อืม
เอฟ สองพันนะร้านนี้ถือว่าเป็นร้านลับร้านนี้เขาก็ขายที่บ้านนะทุกคนพี่จิตรเคยมากินชิโอปังของเขาแล้วรอบนี้ก็เลยมาจัดชิโอปังซ้ำตัวชิโอปังเขาคือชิโอปังที่ถูกต้องอ่ะด้านล่างจะมีความกรอบๆแล้วก็ฉ่ำเนยจริงเขามีทัฟเฟิลเลยนะแต่วันที่พี่จิตรไปคือหมดแล้วเหลือแค่อย่างเดียวร้านสุดท้ายเป็นอีกร้านที่คนลาดพร้าวแนะนำมาเยอะมากว่าอร่อยจริง
ครับ อืม เดียว
ๆ แล้วก็ราคาถูกข้าวแกงใต้ราคาเริ่มต้น
ร้าน
ห้าสิบ บาทนะฟรีผักตักได้แบบไม่อั้นสั่งไปกับข้าวมานะราคาถ้วยละ
อืม
หกสิบ บาทกับ ห้าสิบ บาทแล้วแต่ละเมนู ตอนที่พี่จิตรไปบอกเลยว่าคนเยอะมากโต๊ะเกือบเต็มพอได้ชิมอาหารของเขาคือเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงเยอะบอกเลยว่าเจ้มจนถึงเครื่องแกงจริงๆเมนูแนะนำเลยนะ
โอ้ อืม อืม
แกงคั่วหอยคั่วกลิ้งหมูหวาน มีเมนูให้เลือกเยอะมากทุกคนกว่า สามสิบ อย่างเลยแล้วก็ขึ้นกันสดๆใหม่ๆเคยไปกินแล้วคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ
มีใคร
หรือว่ามีร้านไหนอยากแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย